สวัสดีครับ ผมหมอหนุ่ย นายแพทย์กฤษดาพันเพ็งครับ วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ homeopathic remedy หรือว่ายา homeopathy นะครับ ว่าวิธีการกินเนี่ยทำยังไงนะครับ ยาก็จะมาในขวดอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นขวดสีชาเพื่อกันไม่ให้แสงเข้านะครับ แล้วก็มีฝา บางทีอาจจะมีจุกข้างในด้วยเพื่อกันความชื้นเข้านะครับ หรือบางทีอาจจะไม่มีจุกก็ได้เป็นแค่ฝาแบบนี้สวมเข้าไป ต่างกันไง ก็คือถ้ามันมีจุกข้างในเนี่ยสำหรับเก็บแบบเก็บนานๆเป็นปีนั่นนะครับ ซึ่งบ้านเราก็จะมีฝนตก เวลาฝนตกเยอะผ่านไปเป็นปีๆเนี่ย ความชื้นมันก็จะเข้าทำให้เม็ดยาข้างในที่เป็นน้ำตาลเนี่ยมันละลายได้ แล้วก็เปลี่ยนสีได้เสียได้ถ้ามันเกาะกันเป็นก้อน เปลี่ยนสีก็ ไม่ต้องทิ้งครับ สำหรับการทานยาเนี่ยเราก็จะเทเม็ดยาออกมานะครับ หนึ่งเม็ด ก็ค่อยๆหมุนเนี่ยนะฮะ ได้หนึ่งเม็ดนะครับ แล้วก็เทใส่ปากโดยที่ไม่ผ่านการจับของมือเทอย่างนี้ครับ ไม่เอาฝาเข้าปากนะฮะ เรียบร้อยเข้าไปละ ในการเทเนี่ย สมมุติว่าบางทีเราเทแล้วมันออกมาหลายเม็ด ออกมาหลายเม็ดทำไง ออกมาหลายเม็ดก็ค่อยๆเทกลับเข้าไปฮะ เทใหม่ ให้ได้หนึ่งเม็ด แล้วก็กินนะครับ พยายาม ถ้าเป็นไปได้พยายามหลีกเลี่ยงการใช้มือจับ ส่วนการกินแบบเป็นเม็ดก็คืออมธรรมดาเหมือนเป็นลูกอมเนี่ยนะครับ โดยที่ยาโฮมีโอพาธีเนี่ยมันจะดูดซึมที่ในปาก ดังนั้นก่อนที่จะทานยาอมยาเนี่ยนะครับ ให้ปากว่างประมาณ สิบห้า นาที โดยที่ สิบห้า นาทีเนี่ยไม่มีอะไรเข้าปากเลย อาหาร เครื่องดื่มนะ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ยาดมนะครับ แล้วหลังจากอมไปในปากเนี่ย ให้เว้นให้ปากว่างอีก สิบห้า นาที นอกนั้นตามปกติครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเทยามาจากขวด การกินยาแบบโฮมีโอพาธีย์ครับ